ครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่แฟมิลี่นะครับ วันนี้มาตามหาคุณปู่ทองใบนะครับ วันนี้มาเจอช้างรูปหล่อครับผม ครับผม สวัสดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ใช่รูปหล่ออย่างเดียวนะครับ นิสัยสุดยอดเลยนะครับผม ตกมันนะครับนี่ พลายทองคำครับ ดูครับ ดูที่แม่กิจูนะครับ ไหลซิๆ เลยนะครับ แต่นิสัยดีมากครับผม รูปหล่อนิสัยดีนะครับ ก็มาตามหาคุณปู่นะครับวันนี้ นี่หล่อมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ต่อไปจะเป็น
นี่นะครับ ขนาดตกมันนะครับผม เข้าเพื่อนเข้าฝูงได้อย่างสบายเลยนะครับผม ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นิสัยดีจริงครับ ทองคำครับ นี่ก็พลายขวัญเมืองนะครับ ก็มาตามหาคุณปู่ทองใบนะครับผม น้องช้างเยอะแยะเลยนะครับผม น้องช้างมาเยอะแยะเลยครับ เนี่ยคุณปู่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับผม น้องช้างมาเยอะเลยครับ เป็นงานวันเกิดนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นภารกิจขี่คุณปู่ทองใบกลับบ้านนะครับผม สักครู่นะครับ ครับ ก็ปลดโซ่คุณปู่แล้วนะครับ จะกลับบ้านแล้วนะครับผม
น้องนโม
นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เสร็จงานที่เรียบร้อย
ระวังช้าง
เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาคุณปู่กลับบ้านเลยนะคะ
เดี๋ยวท้ายข้างหน้า
นี่เป็นงานอะไรคะคุณแม่ เป็นงานวันเกิด ไป Let's go กลับบ้านกัน มีเอาหญ้าไว้ด้วยนะคะ
นางสันติตาทองใบใช่ค่ะนางสันติทองใบอยู่นู่น
นี่มีช้างมาเพียบเลยนะคะ ช้างหล่อๆสวยๆ มีลูกช้างน้องช้างน่ารัก
งานจะกลับบ้านกับกอยไหมล่ะ
น่ารักมาเต็มเลย
ไอ้ที่นู่นไอ้ว่างเนี่ยเขาว่าง
นี่เราให้ดูรอบๆนะคะ
ออกไปข้างนอกเลยหนู
มีเอาหญ้าไปด้วยเหรอคะ คุณปู่มีสะดุ้งแล้วเมื่อกี้ มีสะดุ้งเล็กน้อย ขณะที่กำลังเดินออกมานะคะฝนก็เหมือนว่าจะตกแหละไม่ตกแหละนะวันนี้ ครึ้มๆ
ว่างว่างนะว่างเขาว่าง เออ หาเลือกข้อมามึนเลยเลือกงะเลือกงะเลยเลือกข้อเนาะ คุณปู่ทองใบตื่น ทองคำ
ระแวงระแวง
ระแวงทองคำ
คุณปู่ระแวงค่ะ
ทองคำตกมันนี่คุณปู่ได้กินไม่ได้
อ๋อได้กินตกมัน
ใช่ครับ คุณปู่เลยระแวงเลย ไปงะคอแข็งตึ๊ดตึ๊ดเวง
<laughs> คุณพ่อเกรงไหมคะ
ไม่เกรงครับ
อ่า
ปูรุนบอกว่าอย่าเกรงอย่าเกรง
<laughs> คุณตาบอกว่าอย่าเกรงค่ะ
ถ้าเราเกรงจะเป็นยังไงครับคุณตา
ยิ่งหนัก
ถ้าเกรงยิ่งหนักครับต้องปล่อย
ปล่อยธรรมชาติเลย
ข้างหน้าเลี้ยวไปได้ไหมตา
ที่เป็นทางกับ ทางไหนกับ
เดี๋ยวนี้เฮ้ยตัวเป็นเสียวว่างข้างคุณ
เลี้ยวนะเลี้ยว เลี้ยวเข้าซอย
ว่าแล้วมันก็พูดฟัง
ฟ้าครึ้มเลย
นับว่าไม่กลัว ไป ตั้งเจ้าที่ตั้ง ตั้งเจ้าขึ้นเลย เพื่อให้เกาะค่อยนะค่อย เลือด ไปดูแบบนั้นคอไปดู ตัวต่ำ อยากกินแล้วบ่ มันหลอกปัก
เห็นว่าบาดุก อยู่ในกระจามเอ็มจูบ ของชำรวยพานทอง
นี่คุณตาได้ของชำรวยมา <laughs> นี่
พานทองยังสวยเลย
เดินเร็วๆอ่ะนะ ไม่ได้ขี่นานแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
พ่อไม่ได้ขี่นานแล้ว
คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ขี่นานค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เลยมาขอขี่กลับบ้าน
ขอขี่กลับบ้าน
ไม่ได้ขี่นานแล้ว เดี๋ยวคุณตาลืม
มันกลิ้งครั้งปุ๊บ หรือยิงเต้นกระเต้า ลองยิงหรือยิงเต้นกระเต้าเกิดขึ้นเลย
หน่อยคือตีบื้อนะเราข้างมือนี่ว่ะ เราหนึ่งเก๊ะเชื่อเราหนึ่งเก๊ะบุ พอมองต้องงัดเดือดเป็นโค คือเลือกคอพูดอะไรจะมาดิ้งเนอะมันเงอะ ดิ้งจันนี่ ควานเบนซ์ขี่ไหมควานเบนซ์ กี่นาทีแล้วลูก
9
ไปจบคลิปที่บ้านคุณปู่ ไปจบคลิป
อ๋อ เดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านคุณปู่เลยนะคะ เราจะไปจบคลิปที่นู่นเลย ตอนนี้เข้ามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมด้วย
นี่ลงเรียบร้อย
ยกขาให้คุณพ่อด้วย
นี่นะคะสำหรับผลเลือดของพี่เป๊ปซี่ก็คุณหมอก็ได้โทรมาแจ้งแล้วนะคะ ว่าผลเลือดของพี่เป๊ปซี่ปกติแล้วนะคะ หญ้าก็กินได้ปกติแล้ว
กลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
ใช่กินได้ปกติแล้วนะคะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกชายนะคะ ลูกชายดีแล้วนะคะ โล่งอกโล่งใจค่ะ
โอเค
กินหญ้าเสียงดังแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูก็จะปิดคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักคิดถึงห่วงใยแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ